คุณผู้ชมครับเพื่อนๆครับ นี่เลยแฟนพันธุ์แท้ Verus นะครับเหรียญ Verus VRSC ใครที่เป็น เป็นแฟนเหรียญ VRSC เหรียญ Verus นะครับ นี่เรามาทำฟาร์มกันดีกว่าทำฟาร์มขุด Verus กันนะครับในใช้มือถือเนี่ย ที่ที่เราไม่ได้ใช้นะครับหรืออันที่เราใช้ก็ได้แต่ว่า ก็เคยเล่าให้ฟังเมื่อคลิปกันก่อนว่าถ้าเครื่องไหนเราใช้เนี่ย จริงๆแล้วก็ไม่อยากแนะนำให้เอาโปรแกรมขุดไปหรอกเพราะว่า เพื่อป้องกันเหตุสุดวิสัย นะเผื่อว่ามันจะมี มีเขาเรียกว่าอะไร มีมันวงมันแวร์ติดมาเก็บข้อมูลรหงรหัสลับอะไรของเรา เราไม่ไว้ใจใช่ไหมครับ แต่ว่าที่จริงแอดใช้มานานแล้วเนี่ย ใช้ไอ้แอปเนี่ยขุดมานานแล้วไอ้เวอร์ชันก่อนนะนะ อันนี้เอาเวอร์ชันใหม่มาขุดก็ แต่แอดก็เอาเอาเครื่องที่ไม่ได้ใช้เนี่ย เครื่องที่แอดไม่ได้ใช้นะมา มาขุด เดี๋ยวพวกนี้ vivo เนี่ยตระกูล vivo นะข้างแถวบนเนี่ย แถวบนนี่เป็น vivo วาย แปดสาม สองเครื่อง แล้วก็ vivo วาย เก้าสาม เครื่องหนึ่ง นะฮะให้ความเร็วดีด้วย นะครับให้ความเร็วดีด้วย นะอันนี้ก็เพิ่งเพิ่งจะเปิดเพราะจริงๆแอดขุดตอนกลางคืนเพราะอากาศมันเย็น มันจะช่วย save แบตเตอรี่เครื่องนะครับ อันนี้อันนี้เพื่อทำคลิปให้คุณผู้ชมกับเพื่อนๆได้ชมก็เลยมาเพิ่งจะเปิดเครื่อง นะทำให้เป็นคลิปแชร์ประสบการณ์กันนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นเครื่อง vivo เอส วัน นี่ vivo หมดแล้วครับนี่ก็เป็น vivo วาย สามสาม เอส อ๋อยกเว้นเครื่องนี้ เครื่องนี้เป็น Infinix นะฮะเครื่องนี้เป็น Infinix โหเครื่องอย่างแรงเลยเนี่ย เครื่องนี้ลองซื้อมาตอนนั้นซื้อมา ห้าพัน จะเอามาใช้เล่นกงเล่นเกม กดว่าโอ้โหมันร้อนมันความร้อนสูงมาก ก็เลยไม่ได้ใช้ จะเอามาขุดซะเลยพอมาขุดไปไอ้ความที่มันเป็นเครื่องที่มันความร้อนมันสูงอ่ะก็เลยเป็นอย่างนี้เลยครับนี่ครับ เนี่ยดูดูแบตครับ เนี่ยอ้วนเนี่ยอ้วนมากเลยเนี่ย เนี่ยอ้วนมากเลยก็ แต่ว่าแบตมันยังใช้ได้อยู่ก็เลยใช้ไปก่อนแต่ก็คอยเช็คอุณหภูมิไว้ไม่ให้เกินสี่สิบ แล้วถ้าสี่สิบมันตัด แอดก็เลยต้องมาใช้วิธีวางกับพื้นอย่างเงี้ยพื้นมันเป็น มันเป็นกระเบื้องใช่ไหมครับกระเบื้องพื้นเนี่ยมันจะเย็นความร้อนที่เกิดขึ้นจากเครื่องมันก็จะจะถ่ายเทให้ให้พื้นกระเบื้อง ก็เออก็ช่วยได้นะช่วย save ความร้อนเครื่องได้ นะ นี่ครับ เนี่ย ตอนนี้มีที่จริงมันมีแปดเครื่องนะแหละเครื่องนี้เครื่องนี้แบตแบตบวมไปแล้วนี่ก็เป็น vivo อันนี้เป็น y วาย แปดหนึ่ง เอส นะครับ วาย แปดหนึ่ง เอส นะฮะ เนี่ย ก็เอาแบตออกไปแล้วนะครับอันนี้แบตจะหมดแล้วเนี่ย อันนี้แบตเหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่นะครับเนี่ยที่จริงแล้วต้องเสียบชาร์จนะครับ แต่ว่าแอดแอดแค่เอามาขุดเพื่อทำทำคลิปให้คุณผู้ชมได้ได้ชมเท่านั้นเองเดี๋ยวก็จะปิดแล้วจะขุดตอนกลางคืน อันนี้ก็เป็นอีกเครื่องหนึ่งอันนี้เป็น เอ่อ Redmi เก้า เอ นะครับ Redmi เก้า เอ นี่ก็โอ้โห นะฮะบวมอึลึงชึ่งเลย ยังยังไม่ได้แกะเอาเอาแบตออก นะแต่จริงแบตมันก็ยังใช้ได้แต่ว่าความที่มันบวมเนี่ยมันก็ไปดันไอ้เส้นตรงเนี้ยมันทำให้จอไม่ติด แต่เวลากดเปิดนะมันก็ มันก็มีตึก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 เหมือนลักษณะว่า เครื่องไฟเข้า เนี่ยฮะก็เลยเดี๋ยวจะต้องนั่นก่อนต้องถอดเอามาเช็คก่อน ถ้าสองเครื่องนี้ซ่อมเสร็จก็จะเป็นแปดเครื่องนะครับก็เป็นฟาร์ม Verus นะครับ ฟาร์ม Verus coin นี่ฮะ ลองดูนะครับเพื่อนๆครับ ทำเป็นฟาร์ม Verus ไปเอาโทรศัพท์เก่าๆเนี่ยซื้อซื้อเก่าๆมาได้ของใครแบตบวมนะฮะของใครแบตบวมแต่มันยังพอใช้ได้อย่างเงี้ยเขาไม่ใช้ก็ซื้อมานะถูกๆสองร้อยร้อยสองร้อยสามร้อยประมาณนี้ครับ แต่สามเครื่องนี้ยังดียังดีอยู่อ๋อเครื่องนี้เครื่องนี้แอดเพิ่งเปลี่ยนจอไป ไงยังไม่ได้แกะนี่เลยนี่ เนี่ย ไม่ได้แกะเลยเพราะเพิ่งเพิ่งเปลี่ยนจอไปเมื่อสองสามวันเนี้ยซื้อจอมาเปลี่ยน ซื้อจอก็สองร้อยหกสิบบาทประมาณนี้ครับเอามาเปลี่ยนเอาเอง ฮะแต่ว่าแบตเขายังดีก็เลยโอเค จอนี่มันหลานเอาไปเล่นเอาไปเล่นเกมแล้วมันตกกระแทกพื้นตรงเนี้ย เส้นไอ้สายสายแพรจอมันก็เลยยับยับอยู่ข้างในทำให้จอด้านนี้มันเป็นปื้น นะฮะ มันขึ้นเป็นปื้นแล้วทำให้ แล้วก็ปิดเองด้วยเดี๋ยวเปิดเองปิดเองอะไรก็ไม่รู้ฮะอ่ะเครื่องนี้แบตต่ำเหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ขออนุญาตปิดนะครับ เนี่ยขออนุญาตปิดเนี่ยก็โอเคครับเพื่อนๆครับคุณผู้ชมครับ ประมาณนี้ครับ Verus Farm นะครับ เนี่ย Verus Farm นะฮะไม่มีอะไรยากครับง่ายๆนะฮะง่ายๆง่ายๆ นะครับ Verus Farm ก็โอเคนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขครับสนุกสนานกับการเก็บรวบรวมเหรียญ cryptocurrency นะครับ แล้วก็ตอนนี้เหรียญกำลังราคากำลังอยู่ในขาขึ้นนะครับ อาจจะพอได้ค่าขนม ก็พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ